โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ ผมมาใส่จอเพดานนะฮะ และตอนนี้ขั้นตอนของการถอดหน้าจอ Mu-X 2021 นะครับ ถอดตรงนี้ออกมาก่อนนะฮะ นี่นะฮะ ยกมาเลย อย่างนี้นะฮะ ตัวนี้จะยากหน่อยนะครับ ไม่มีน็อตนะฮะ ดึงแรงล้วนๆ ดึงไม่ดีมีแตกนะฮะ ตรงนี้ก่อน นี่ฮะ ผมบอกเลยว่าหนัก นี่ฮะ แล้วปลดสายนะครับ ปลดสายด้านในนะฮะ นี่ครับ ปลดออกมาอย่างนี้เลยนะฮะ ไม่มีน็อตนะฮะ ดึงเบาไม่ออก ดึงแรงระวังมันแตกนะฮะ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะฮะ นี้ใส่จอเพดาน